สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำแล้วก็วิธีการใช้ของแตะเดียว LINE MAN นะครับ อันดับแรกเราไปโหลดไฟล์ตัวนี้มาก่อนเลยใน Play Store ครับผม โอเค อันดับต่อไปเดี๋ยวเพื่อนๆไปค้นหาใน Google หา Automagic นะฮะ โหลด Automagic Premium นะฮะ อันนี้ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปที่ แป๊บนึงนะ โอเค นี่ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวรอติดตั้งกันเลย โอเค เสร็จแล้วเปิดเลยครับผม กดตัวนี้ครับผม กดต่อไป กด next เรื่อยๆครับ กด next ไปเรื่อยๆเลย โอเค กดต่อเลยฮะ โอเค อนุญาตครับผม โอเคเราต่อไปฮะเราจะไป setting ครับผม กด3ขีดบนซ้ายครับผม แล้วก็มาคำว่า setting ด้านล่าง เข้าที่ general ตัวแรกครับผม ตัวที่ 4 ครับ ใส่เลข9 9 9 9 9 9 9 9 9 9โอเค กดย้อนกลับทีหนึ่งครับ ตัวที่ 2 ครับผม แล้วก็ตัวที่ 4 ครับ ตัวนี้ครับ โอเค เลื่อนมาข้างล่างครับผม Automagic Premium ตัวนี้ครับผม เปิดใช้งาน โอเค โอเค หลังจากเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวกดย้อนกลับครับ ย้อนกลับอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วก็เลื่อนเลือกจากอันแรกครับ ตัวที่6ครับ1 2 3 4 5 6 ตัวนี้ครับ โอเค กดไปเลย ใช้เลข0ครับผม โอเค กดย้อนกลับครับ โอเค พอถึงหน้านี้แล้วฮะ เราก็จะมาลงไฟล์ LINE MAN กันนะครับผม เดี๋ยวเราก็เข้าไปที่ไฟล์ LINE MAN ที่ผมดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอหาไฟล์ LINE MAN แป๊บนึงนะ โอเค ผมรหัส0847โอเค โอเค เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ RAR อ้าว โทษทีโทษทีกดผิด กดเข้าไปใหม่ครับ ปึ๊บ แล้วก็นี่ครับ Automagic Premium กดเข้าไปเลย โอเค เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ จะมีสิ่งแดงเด้งขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวเรากดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหา Automagic Premium ครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ครับ เปิดเลย โอเค เรียบร้อย วิธีการใช้งานนะ ก็คือเราจะล็อก เราจะไป เราจะวิ่งเฉพาะ 42 ใช่ไหม เราก็เปิด 2 ตัวนี้ครับ แล้วก็ใครจะไปหมดเลยก็ปิด 42 เปิดตัวนี้ครับผม โอเค เรียบร้อยไม่ง่าย ไม่ยากเลยครับ เพื่อนๆทำกันง่ายๆเลย ใครอยากได้ไฟล์สามารถติดต่อ LINE ผมด้านล่างเลยครับผมสวัสดีครับ